คนนี้รู้จักมาขอกิน ดูดิก้มหน้างุด
น้องโซกินไป
มากอดรองเท้าอีกแล้ว
น้องโซกินไปยัง
สองซองกินไปแล้ว แต่ซองเดียว ย่าขออีกซองได้ไหมอ่ะ เดินรองเท้าหนูก็ยังรักเลย รองเท้าหนูก็กอดเอาไว้ คุณย่าจะใจดำไม่ให้กินชักชองเลยเหรอ เงยขึ้นมา เอาพูด ขอก่อน ขอย่าก่อน ขอช่องช่องก่อนลูก ย่า หนูขอช่องหนึ่ง รองเท้าเอ่ย หนูยังกอดเอาไว้เลย ย่าไม่รักหนูเลยเหรอ เออเช่าเช่า โอ้ยแต่ก็ยังสงสัย มีอะไรนะ ให้เราสงสัยอะ เอ้ย คุณย่า คุณย่าหนูขอช่องช่อง ช่อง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  กินไปแล้วหนึ่งช่องสองคน ขออีกหนึ่งช่องได้ไหม พี่ทองหยอดไม่อยู่อ่ะหนูคนเดียวช่องหนึ่งได้ไหมคุณย่า โอ้ย ดูแลตัวเอง สงสัยสวยมากอยู่ข้างบน คุณย่าไปซักผ้า มาแล้ว ได้ยินเสียงก็มาแล้ว โอ้ยหนูอะ พี่ทองหยอดโดดลงมาแล้วนะเห็นไหมพูดไม่ผิดเลย พี่ทองหยอดก็อยากจะเป็นดารา อยากจะมาขอกินด้วยอ่ะ พี่ทองหยอดกินเม็ดเม็ดได้ หนูว่ากินไม่ได้ โอ้ยพี่ก็อยาก กินเหมือนกันแหละ เฮ้ยก็อยากให้คุณย่ารักเนาะ เฮ้ยทำไม่เป็นนะคุณย่า โพสยังไงอ่ะ โพสยังไงคุณย่า โพสยังไงจะให้สวยๆหนูก็อยากให้ย่ารัก หนูก็อยากให้คุณย่าให้หนูเป็นดารา คุณย่าโพสยังไง โพสยังไง ทำสวยๆคุณย่าไม่พูดกับเราอะ คุณย่าไม่พูดกับเรา ขนาดเราขอคุณย่าไม่ให้เลย เราทำแกล้งเศร้ากัน เศร้า เราทำเศร้า คุณย่าจะเห็นใจไหมนะ จะได้ชักชองไหมนะ แตวแตวแตว โอ้ยอยากกินจังเลยคุณย่า เศร้าอีกหน่อยนึง เศร้าอีกนิดนึง เดี๋ยวย่าก็เห็นใจ เฮ้อ เฮ้ย มือ อยากกินมากเลย เฮ้ยดูเศร้าอะ ทำอย่างนี้ย่ายังไม่เห็นใจ โอ้ย ทำยังไงกันล่ะ ทีนี้เรา แสดงแล้วย่ายังไม่เข้าใจ จะได้กินไหมนะ เราเป็นนักแสดงให้แล้วนะ จะได้กินไหมหนอ เต้าเต้าเต้า ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวหนูทำเศร้าอีกสักนิดนึงคุณย่าก็คงจะให้ รักๆเลยค่ะ